Let's go!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ วันนี้ผมนำ SUV แบรนด์ยุโรปนะฮะ แบรนด์ สาม แฉก มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะ เป็น Mercedes-Benz นะฮะ จี แอล เอ สาม สองร้อย นะครับ จี แอล เอ สองร้อย นะฮะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก นะฮะ คันนี้ราคาไม่แรงพี่ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะ แล้วก็จะพาดูภายนอกภายใน เป็นรถบ้านรับเทิร์นมานะฮะ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วนะฮะ ค่อนข้างเงียบ และคลิปนี้ผมจะพาพี่สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะฮะ แล้วก็เล่นเทคโนโลยีต่างๆภายในว่าน่าเล่นแค่ไหนนะฮะ ใครที่กำลังมองหาได้สีขาวมุกแบบนี้ พาดูจุดเชื่อมต่อต่างๆ พาดูหัวน็อตในห้องเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นี้ประหยัดน้ำมันแค่ไหนในคลิปนี้นะฮะ จะบอกความคุ้มค่าคุ้มราคาของคันนี้ ใครสนใจชมคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน ดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัว อยากให้ผมดูแลติดต่อมาได้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นไว้เมื่อวานนี้เองนะฮะ เมื่อวานก็คือวันที่หกเนาะนะฮะ หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามาเทิร์นที่เพชรยนต์นะฮะ แล้วนะครับ คันนี้เป็นตัว Mercedes-Benz นะฮะ จี แอล เอ สองร้อย ครับพี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับ มีจุดอ่าบุบมีลักยิ้มไหม ผมก็จะบอกพี่ตามตรงเลยนะ ที่สำคัญที่เห็นเห็นเลยเนาะ ให้ดูรอบคันไปก่อน ฟิล์มด้านหลังเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ ฟิล์มด้านหลังเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ รถเข้ามาใหม่สภาพใหม่กิฟเลยนะ คันนี้สวยๆ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ สำหรับใครที่เครดิตดี ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายถึง หมื่น นะครับ เก้าพัน ปลายถึง หมื่น หรืออยู่ประมาณ เก้าพัน ประมาณนี้ อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย ปี สองพันสิบหก เลขไมล์แสนแปดนะฮะ คันนี้นะฮะ ติดต่อผมมาได้นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะฮะ ดูฝากระโปรงหน้ากันก่อนครับ เหลี่ยมสันคมนะฮะ ตัวรถสวยชัดเจนเลยนะ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ ออกแบบแอโรไดนามิกได้ดี ลู่ลมได้ดีนะครับ ค่อนข้างสวย ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะ นี่เห็นไหมนะเคาะให้ดูเลย รถไม่เคยชนมานะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวโปรเจคเตอร์เลนนะฮะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันสวยมากๆนะฮะโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางเป็นสามแฉกแบบนี้ แล้วก็ขีดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับทั้งสี่เส้นเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับทะเบียน แปดสามหกศูนย์นะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับค่อนข้างสวยนะระบบความปลอดภัยคันนี้มาตรฐานมาเลยมาเต็มมากๆนะฮะเทคโนโลยีขั้นสูงจัดเต็มเลยนะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะฮะจุดเชื่อมต่อแก้มข้างนะครับแนบชิดกับตัวรถแบบนี้นะฮะไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับ two-tone ปัดเงานะฮะร่องลึกจะเป็นสีดำมานะครับแต่ว่านะฮะตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้ Mercedes-Benz มาให้แล้วรวมถึงไม่มีร่องรอยอมีร่องรอยของการปีนฟุตบาทนิดนึงนี่นะฮะนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้เดี๋ยวคันนี้เราเก็บงานแม็กเก็บฟิล์มแล้วเนาะเท่าที่เห็นนะฮะชุดกันรอยด้านข้างที่เป็นสีดำนะครับก็ไม่มีร่องรอยเช่นเดียวกันนะฮะถัดมาจะเป็นกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับด้านบนมีแหลกหลังคาแบบแนบชิดกับตัวรถเป็นแบบ built-in นะฮะสามารถใส่เต็นท์ใส่อะไรได้หมดเลยนะฮะนะกลางตรงกลางเต็นท์สายกลางเต็นท์คันนี้ก็ได้นะครับหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะสำหรับคันนี้นะครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับมาดูภายในนิดนึง ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะปุ่ม multifunction มาครบนะครับผมแล้วก็ได้เป็นในเรื่องของการใส่เกียร์ในก้านนะมีก้านต่างๆนี่มีให้ใช้หลายก้านเลยนะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีโหมดมีฟังก์ชันอะไรบ้างหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ด้านล่างนะครับมีปุ่มอนาล็อกต่างๆของหน้าจอมีมาให้ตรงนี้นะฮะราดิโอได้หมดเลยนะคอนโซลกลางนะฮะเป็นแบบ นุ่มๆนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นแบบพลาสติกแข็งๆนะครับเป็นแบบนุ่มๆนะฮะตกแต่งด้วยลายกราฟิกที่อยู่ตรงนี้ นะเป็นลายเส้นกราฟิกเห็นไหมสวยๆนะครับคอนโซลแอร์แอร์เป็นรูกลมแบบนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ มีสำเนามีคู่มืออยู่ครบนะคันนี้นะฮะเบาะไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะฮะเป็นเบาะหนังรอบคันมาให้แล้วด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยสภาพใหม่กริบเลยนะครับนี่สภาพสวยมากนะฮะ ใครไม่ติดเรื่องเลขไมล์นะผมว่าคันนี้น่าใช้จริงๆอ่ะรถมันใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับค่อนข้างสวยนะฮะด้านหลังจุดเชื่อมต่อฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาด้านหลังไม่มีร่องรอยของการปีนฟุตบาท บนหลังคานะครับสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะอย่างที่บอกฟิล์มเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำโลโก้ จี แอล เอ สองร้อยนะครับนี่ เห็นไหมรวมถึงคาดเอวด้วยโครเมียมแบบนี้โลโก้เบนซ์ชัดๆนะครับทะเบียน แปดสามหกศูนย์ นะฮะมีสครับเพจด้านท้ายมาให้กันรอยขีดข่วนมีท่อคู่ด้านล่างมาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายนิดหนึ่งนะฮะ นี่ มีในเรื่องของพรมกระดุมมาให้รอบคันแล้วนะคะแล้วก็ นี่เป็นพรมกระดุมนะครับ พรมกระดุมกันรอยเนาะกันรอยเห็นไหมพรมตรงนี้ไม่ไม่มีช้ำเลยนะฮะมีชุดแม่แรงชุดต่างๆอยู่ครบ นะฮะใครมองหาอยู่นะครับนี่จัดได้จัด นะฮะจัดได้จัดไม่อยากให้พลาดจัดนะครับ เดี๋ยวยางอะไหล่ยางถ้าเกิดรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่ามียางอะไหล่หรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวขออภัยนะกล้องไม่ชัดถ้ามีเดี๋ยวผมจะหามาเติมให้นะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดเลย นะครับค่อนข้างสวยนะจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกแน่นอนนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันคมโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ไม่มีบุบเลยนะจากที่ดูไม่มีบุบแต่ว่าจะมีงานเก็บงานขัดสีนิดหน่อยนะครับจากที่ผมลองดูเนี่ยไม่บุบเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างด้านหน้าแนบชิดตัวรถนะฮะ ไฟสวยๆเนี่ยจริงๆอ่ะผมชอบตรงไหนรู้ไหม ตรงนี้มันจะเป็นแบบเหล็กเนาะแต่ตรงนี้เป็นเรซินคอมโพสิตนะฮะ เป็นเรซินแล้วรถยุโรปนะฮะส่วนใหญ่ไม่ใช่เหล็กนะเป็นเรซินนะฮะ เนี่ยครับเรซินทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นเรซินทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เบานะฮะและประหยัดน้ำมันแต่แข็งแรงพอๆกับเหล็กเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้ารถยุโรปนะฮะจะเป็นอย่างนี้แต่ว่านะครับส่วนของพวก Honda Toyota นะครับเขาจะเป็นเรซินแค่เฉพาะตรงนี้ นะฮะตรงนี้เป็นเหล็กรอบคันเป็นเหล็กหมดแต่ว่าคันนี้ได้เป็นเรซินมารอบคันแค่ฝากระโปรงหน้าที่เป็นเหล็กเท่านั้นนะครับ ใครที่เล่นรถยุโรปน่าจะรู้เนาะว่าไอตัววัสดุเรซินคอมโพสิตเนี่ย หรือที่เรียกว่าไฟเบอร์ของดีเนี่ยมันทนทานแค่ไหนนะฮะคนที่เล่นรถยุโรปเขาจะรู้กันนะครับเปิดมาภายในนะครับตัวนี้นะครับมีปุ่มปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างมีลอกนิดนึงตรงนี้ก็จะเก็บงานให้มี Memory Set นะฮะนี่มีมาให้แบบนี้นะครับผม แล้วก็กุญแจเสียบคาไว้นะครับเป็นกุญแจแบบ คือเบนซ์ใครที่ขับเบนซ์ดูน่าจะรู้นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะเสียบเข้าไปในรูนี้ครับนี่ เนาะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเทคโนโลยี อ่าเครื่องยนต์ทำงานเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ คันนี้ Mercedes-Benz นะครับลดเสียงก่อนนิดนึง นะครับ ในเรื่องของการใช้งานของตัวนี้นะครับบางคนที่จะหันมาเล่นเบนซ์นะฮะมันจะมีฟังก์ชันต่างๆในก้านเนี่ยฮะมีหลายอย่างให้เลือกใช้นะฮะ นี่นะฮะกิโลมงตัวนี้นะครับการเข้าเกียร์จากปกติที่เราใช้งานมันจะเข้าเกียร์จากตรงตรงคอนโซลกลางตรงนี้เนาะแต่คันนี้นะครับมันอยู่ที่ก้านนะฮะขออภัยนะครับนี่อยู่ที่ก้านเห็นไหมฮะ R N D P นะครับเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ว่างเกียร์ D เกียร์เดินหน้าเกียร์ P อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่สวยๆนะฮะใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มี Paddle Shift มาให้ใครอยากได้ใช้เป็น Manual Mode นะครับมี Paddle Shift มาให้แล้วนะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะค่อนข้างสวยตกแต่งได้สวยเลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม กิโลถือว่าใช้งานน้อยอยู่นะ รถใช้ไปปีนี้ปี รถ เก้า ปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ปี สิบหก นะครับ ค่อนข้างสวยได้สีขาวมุกนะฮะ ในเรื่องของเข็มไมล์ที่เป็นสีแดงตัวหนังสือที่เป็นสีขาวค่อนข้างเข้ากันเลยทีเดียว พวงมาลัยหุ้มหนังไม่ช้ำนะครับ ไม่ช้ำ นะครับ มีปุ่ม multifunction มาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับสายวางสายนะฮะในพวงมาลัย ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี กับตัว นี้นะฮะ เห็นไหมผมกดแล้วมันจะเห็นไหมครับ มันจะมีพวกแสงสว่างพวกเปลี่ยนโหมดต่างๆนะฮะสำหรับหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหน้าจอของวิทยุนะฮะ วิทยุนะครับจะเป็นในเรื่องของการ กด ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ แต่เวลาการปรับหาข้อมูลต่างๆ เราจะปรับใน volume วงกลมตรงกลางนะครับ นี่เห็นไหม นะฮะนี่แล้วผมจะกดให้ดูนะนี่ ไปอย่างนี้เลยนะครับ หมุนหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดกลับได้ อ่าประมาณนี้กดดาวเลือก media ต่างๆได้นะ เราสามารถเลือกดูหาพวกอ่านี่เห็นไหมฮะฟังเพลง track สคริปพวกนี้ครับได้หมดเลยนะครับ มีแอปมี phone book อะไรพวกนี้นะฮะนี่ เรามีให้เลือกใช้นะครับ มีให้เลือกใช้ Navigator ก็มีนะฮะค่อนข้างสวยนะครับ ในเรื่องของโซนตรงกลางครับมีแอร์สามช่องนะฮะสำหรับตรงกลางนะฮะเย็นแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มพวกเขาเรียกว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นที่เสียบแผ่นซีดีเนาะแล้วก็มีให้กดนอกเหนือจากการที่เราจะกดกดปุ่ม volume ตรงกลาง เรามากดตรงนี้ที่เป็นอนาล็อกก็ได้นะครับ นี่รับสายวางสายตรงนี้ก็ได้ กด media ต่างๆ ในนี้ก็ได้นะครับนี่ กด audio นะ media นี่ฮะเชื่อมต่อบลูทูธแบบนี้ได้เลยนะครับผมง่ายๆ ถัดมาแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาอยู่ด้านล่างมาให้แล้วนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาตอนนี้อ่ะยี่สิบ ยี่สิบสามเห็นไหม นะครับง่ายๆเลยหรือใครจะกด auto ก็ได้นะครับผมง่ายๆนะฮะกระจกนะฮะมองหลังนะครับคันนี้ตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นะฮะตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นะ นะฮะแล้วก็นะครับถัดมาก็จะเป็นม่านบังแดดที่มีกระจกส่องมาให้นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งแบบนี้แม่บ้านชอบแม่บ้านชอบเป็น SUV นะฮะมินิแวนนะฮะสวยๆอีกหนึ่งคันเสา A นะครับจะเป็นสีเบจแบบนี้มองแล้วสบายตาสะอาดสะอ้านนะครับค่อนข้างสวยนะคอนโซลตรงกลางมีช่องเก็บของเยอะเลยที่เสียบบุหรี่นะฮะช่องเก็บของนะครับนี่ นะฮะใครสนใจใครสงสัยตรงไหนสามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วมาดูหัวเข่ากันว่าหัวเข่าผมเนี่ยมันชนไหมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กว้างๆแบบนี้นะฮะ ใครมองหาอยู่นะครับนี่ช่องแอร์กลางมีมาให้นะครับมีพรมกระดุมปูมาให้รอบคันหัวเข่านะฮะไม่มีชนนะครับหัวเข่าไม่ชนเลยนะครับค่อนข้างกว้างวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับเสา A เสา B เสา A B B B เนี่ยจะสีดำแต่ A จะเป็นสีเบจนะครับทำให้แล้วดู luxury สบายตาสะอาดสะอ้านนะครับโดยความหรูหราคันนี้นะฮะสวยมากๆ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทสนใจนะครับติดต่อผมมาได้ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดห้องเครื่องให้ดูมาดูหัวน็อตต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหัวน็อตต่างๆนะฮะ สักครู่นะครับ เปิดเข้ามาในฝากระโปรงหน้านะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะสวยนะแต่มีฝุ่นเกาะนิดหนึ่งนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรวมถึงนะครับตัวนี้เคมีภัณฑ์ต่างๆไม่แตกไม่ร้าวไม่รั่วซึมแน่นอนนะฮะเคมีภัณฑ์ทุกจุดเลยนะครับหัวน็อตเบ้าโช้คเช่นกันนะไม่มีร่องรอยนะครับของการ ถูกขันไขขยับนะครับนี่เห็นไหมสวยๆแต่ว่าจะมีฝุ่นเล็กน้อยเนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้สปาใดๆเอามาถ่ายให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะครับสวยมากๆนะครับน้ำมันเครื่องนะครับซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ถ้ารถน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดการเปลี่ยนให้หรือมากกว่าสองปีนะฮะผมเปลี่ยนให้เลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะฮะเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าถือว่าแรงเอาเรื่องนะฮะไม่อืดนะครับใครที่อยากได้ไปใช้งานนะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับดูหัวน็อตต่างๆนะฮะจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับนี่แล้วก็คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยว <coughs> ขออภัยนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยนะฮะไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนฮะจากศูนย์นะครับสำหรับคันนี้มีโลโก้อาร์มต่างๆชัดเจนนะครับแล้วก็คานบนหม้อน้ำไม่บิดเบี้ยวแน่นอนนะครับสวยมากเลยนะคันนี้นะฮะใครได้ไปขับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฮะโค้ชต่างๆอยู่ครบนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าชัดเจนเลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนมีเยอะๆแบบนี้เลยนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนนะฮะมาดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คด้านข้างกันบ้างนะฮะรถคันนี้เนาะเป็นรถ turn เข้ามาเป็นรถบ้านเพชรยนต์เช็คดูแล้วนะครับผมก็เอามาถ่ายให้คนลูกค้าได้รับชมอีกทีนึงนะฮะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอ ชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถังเรา รับซื้อคืนเต็มจำนวนมาจอดไว้ที่หน้าเพชรยนต์ได้เลยนะฮะเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับนี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะทุกจุดเลยนะอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับไม่อยากให้พลาดกันเห็นไหมสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้นะฮะประกบกันสามแผ่นนะฮะนี่ เปิดให้ดูเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะสีเดิมแน่นอนนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะโช้คขึ้นสุดลงสุดจุดเชื่อมต่อต่างๆไม่บิดเบี้ยวไม่มีแตกร้าวไม่มีสนิมขึ้นนะครับในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ แสนแปด ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับพี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนใครตรวจพบเจอนะฮะเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับแล้วก็เรามีการรับประกันให้ถึงสามสิบวันเลยนะฮะเราเปลี่ยนของแท้ให้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมสปอตเม็ดลงเม็ดอาร์คครับ สนใจนะฮะติดต่อมาได้นะครับคันนี้เป็นตัว Mercedes-Benz GLA สองร้อย เป็นตัว จี แอล เอ Class นะครับในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบหก เลขไมล์แสนแปดฟรีดาวผ่อน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ใครเครดิตดีมารับฟรีดาวได้เลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะติดต่อผมมาได้นะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยเวลาผมมี ไอ แอม นิดนึงเนาะแล้วก็เสียงของผมที่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนื่องจากว่านะครับตัวผมเองเนี่ยยังไม่หายดีนะฮะมีอาการป่วยนิดนึงอยู่นะครับป่วยมาเป็นเดือนแล้วแหละนะครับพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกวันเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ใครที่มองหา รถไว้ใช้งานสักคันเป็นตัว SUV ไทยยุโรปแบบนี้นะครับ Mercedes-Benz ติดต่อกันเข้ามาสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ